ค่ะพี่อังคะเราอยากให้ลูกวัยรุ่นเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยพี่อังมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเป้าหมายในชีวิตนี้ก็น่าจะหมายถึงอาชีพเนาะที่จะเป็นในอนาคตนั่นแหละค่ะซึ่งนั่นหมายความว่าเขาเป็นเด็กเนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์น้อยกว่าผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นผู้ปกครองอาจจะต้องส่งเสริมให้เขาไปมีประสบการณ์นะคะเห็นอาชีพต่างๆแล้วก็ชวนกันพูดคุยหรือส่งไปแคมป์ไปค่ายเพื่อค้นหาพรสวรรค์แล้วก็ความชอบหรือสิ่งที่เขาทำได้ดีของตัวเองค่ะนี่ก็เป็นส่วนที่หนึ่งเนาะ ข้อ2นะคะครูออนก็คือให้เขาได้มีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนั้นๆนะคะได้ไปทดลองทำได้ไปทดลองเรียนหรือได้ไปฝึกงานในอาชีพหรือว่าในแผนกที่เขาสนใจเนี่ยเขาจะได้กลับมาทบทวนว่า มันตรงกับที่เขาคิดหรือตรงกับที่เขาเข้าใจไหมค่ะครูออน
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของครูออนการที่น้องเขาชอบเรื่องไหนนะคะอาชีพไหนให้เขาหาต้นแบบค่ะนะคะ
อืม
ว่าเป็นคนที่แบบเขาดูแล้วเขาชอบแล้วก็รู้สึกว่าศึกษาประวัตินะคะของคนคนนี้ในอาชีพที่เขาสนใจจะได้เป็นเขาเรียกว่าโมเดลของน้องเขาในการที่จะไปในเส้นทางอาชีพนั้นต่อไปค่ะด้วยวิธีนี้เนี่ย3ข้อนี้จะช่วยให้น้องเขามีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นค่ะครูออน
อืม อืมค่ะเป็นวิธีที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครูออนคะทำไมเราต้องให้ลูกเรามีเป้าหมายด้วยคะครูออน
อ๋อจริงๆแล้วการที่เด็กๆเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายนะคะจะทำให้เขาเนี่ยได้มีความพยายามมุ่งมั่นนะคะที่จะทำสิ่งต่างๆให้ไปถึงเป้าหมายหรือว่าความสำเร็จที่เขาอยากจะเป็นในอนาคตด้วยค่ะ
ใช่เลยค่ะครูออนนะคะแล้วก็ในความเห็นของพี่อังเนี่ยการเรียนสมัยนี้มันก็ไม่ง่ายเนาะทั้งแบบโอ้โหวิชาการต่างๆมากมายถ้าหากว่าเด็กๆเขาไม่ได้มีเป้าหมายแล้วเนี่ยบางทีจังหวะที่เขาเรียนไปนะคะกิจกรรมต่างๆอาจจะเกิดความท้อถอยแล้วก็เหน็ดเหนื่อยแต่การที่น้องเขาสามารถที่จะแบบมีเป้าหมายในชีวิตว่าที่จะไปเรียนอาชีพนั้นอาชีพนี้นะคะหรืออยากจะสอบเข้าคณะนั้นคณะนี้เนี่ยมันก็เป็นการที่จะจุดประกายให้น้องเขาได้มีความพยายามในการที่จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายเขาตั้งใจ